要多呀，记录下来呀。
อ่ะ ได้แล้ว เฮ้ย
โอ้
ได้แล้ว
ได้แล้วตัวหนึ่งทวนใหญ่สุด อันนี้คือปลาธรรมศาสตร์
เออ ไง เดี๋ยวเอาโยโยโยเอาโยโย ยินทำไม เออ เนี่ยได้แล้วสองตัว
ถึกสองตัว
สบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พบกับพวกเราอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้พวกเรามาหาของป่าคือเก่า มากับน้องๆแล้วก็มีเอื้อยแล้วก็มีอากิน้อยเนาะ มากันสี่คนเด้อ แล้วก็ อุปกรณ์ของเราสิซอกก็มีมุ้งเออมีมีหมอง มองที่เราประดิษฐ์เอง
มองหน่อย
อืมมองน้อยๆบ่ว่าสิจับได้บ่เนาะ สิให้เอื้อยเป็นผู้จับเอามองจับแล้วก็ได้เอาซ่อนปลามาพร้อม เดี๋ยวเราก็สิเอาซ่อนปลาซอกแล้วก็สิเอา มองตัวนี้ซอกพร้อมเนาะ เดี๋ยวต้องติดตามนำกันเด้อว่าสิได้บ่ แล้วก็น่าเจอกันเนี่ย เดี๋ยวลองไล่มันบัดไปบ่
我我这跑的，
กี่ตัวจีมาค่ะมิชามาคือน่ะ
太低位，好看我。看我的给给给那给那呢。
<laughs> เอาเอาหินโยน โยนหิน <laughs> มาเที่ยวสิ
那么个够吗？我看你，
ฮะ
那么个够。
ก็ได้สมัยจังหวะละตามกันนะ เจ้าเราป้าพาเธอกันนะ
好啦，我刚刚教他。
บ่ว่าสิซอกได้บ่มื้อนี้ <laughs> จะได้มาเก็บไปได้บ่หรอ
มาที่ปะแล้วนะเดี๋ยว
บ่น่าจะมีทุกคน
嗯，
ไปต่อไปต่อ จับจับจับถึกแล้วทุกคนถึกแล้วนี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเอาโยโยโยเอาโยโย ยินทำไม เออ เนี่ยได้แล้วสองตัว
ถึกสองตัว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตอนนี้เราก็เอาหน้าไม้ยิงเนาะ หน้าไม้ของเราไปนี่ หน้ายิงปลา
哎哎哎！
โอ้โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว
啊，去多没？
ออกไปแล้วทุกคน ออกไปแล้ว
สุขายปะฮะ
你好练嘞，
เออ
能干没有？哦，没哎，没好嘞。
เฮ้ย
โอ้
ได้แล้ว
ได้แล้วตัวหนึ่งทุกคนใหญ่สุด อันนี้คือปลาธรรมศาสตร์เด้อ
เออ ปลาธรรมชาติ
ว่ามีไผเลี้ยงเด้อนี่
ตัว ตัวตัวนี้แซ่บ
แซ่บแห้งเนาะ
เออ
เพราะมันเป็นปลาธรรมศาสตร์
ไปด้วย เออ
โอ้ ได้สามตัวแล้ว ตอนนี้คือถึกแล้วทุกคน ถึกอีกแล้วเนาะ อะดูอะดูมานี่ ถึกแล้ว
哎，把它可以。
ใช่ เขาสิจับไว้อยู่นี่เนาะ ให้เอื้อยแก้ออก ได้แล้วเด้อถึกแล้วนี่ทุกคน ใหญ่ๆ ใส่ถุง อืมจับต่อ มีปลาใหญ่หลายได้ทุกคนบ่อนนี้
เออมาก่อน มาก่อน
ตัวน้อยๆ <laughs> ตัวน้อยๆถึก
哎呀，把它这样。
ถึกตัวน้อย <laughs> ตาจนเละหมดเลย
啊，叫啥嘛？你们是骗啊？你们是骗？
ลูกเมียมีทางให้แล้วเดี๋ยวไงมั้งยา
嗯。
ปลาซิวปลาซิว
我上了我家嘞。
ได้แล้วได้แล้ว
อืม
อาลูได้อีกแล้วทุกคน
แล้วเนี่ยยังเป็นอะไรกี่ได้
ตัวใหญ่
我我他妈就俺我啥？
เฮ้ยอาลูปลาลายๆแบบนี้ปลาเนี่ย
ปลาซิว
ลายดำๆเลย
เป็นเป็นปลาซิวอีกชนิดหนึ่ง
อืม
ปลาซิวก็มีหลายชนิด หนาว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 
我看那个。我不姑娘爱啥都给了你。
ปลาซิวแบบนี้ค่อนข้างหลายสีลายแบบนี้
อืม เป็นลายๆ
อืม อันตะความอยู่ดีเนี่ย
嗯，
ก็จะว่าสิจ้า ก็ หาปลาเนี่ยเหรอ ปลาเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่เนี่ยมันเป็นเนี่ย ปลาที่ดูสิเอา แล้วก็พอเก็บโพสิ เพิ่มถือก็มาเอียเฮเฮมุระจงอ่ะ มันงานรักว่าไงบัตรลา
ฮะ
รู้ตัวเขาจะดูอ่ะ ถ้าคนทงนี้ไปเลย แล้วไงเราใช่ เฮ้ย ไอ้สั่งเฮ็ดกว่า นี่ อ่าวิธีสิเจ้ามาละ ผู้วิธีแล้วตัวนี้ทุกคนผู้วิธีเอาขึ้นแล้วเมื่อกี้ปลาใหญ่ซ้ำซ้ำนี่ ลุดออกได้เนาะสีขาว
สามสามนิ้ว
ปลาสีขาวๆนั่น ไม่เข้าที่ได้อย่าง เอาไปถาม ฮะ ยานะใครนะปลาเร็วนี่ ถือว่าปลาเร็วถึงหม้อมาขึ้นแล้ว เนี่ยเซนเนาะ ตอนนี้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน เนี่ยเซไหม
要东西来给我呀！
อ่ะ ได้แล้ว นี่ เอาได้ ได้ตัวใหญ่หลายเติบเนาะ ได้สองสามตัวตัวใหญ่ แต่ว่าปลาค่อนข้างมีน้อยอยู่นี่
你看猫一反应。
ถึกอีกแล้วทุกคน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ โทรศัพท์ตกน้ำ
还个人嘛个的啊？
แล้วกัน เดี๋ยวปิดเครื่องไว้ก่อน
来来来，朋友来。
ตกน้ำ
เดี๋ยว ปิดเครื่องไว้ก่อน
哎，那就没个你个那啥？这他妈是对。
ปิดเครื่องไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
บ่บ่ใส่ไว้ที่ไหน
ปลาเขาบีบตายแล้ว เมื่อกี้ลืมปิด
บ่จักใส่มันยังนำ
สวิตช์ นี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันยังไม่ตายดี อืม อืมตายแล้ว โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
没了。
มีสอง มีสองสามตัวเมื่อกี้ แต่ว่าเอ้ยใส่บทึกบอลบอกบอลหนึ่งใส่บอลหนึ่ง
มันก็ตายอยู่ตรงนี้
哎，那那是留下的。
แล้วไป
哎，你骗我！
อันนี้
那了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 。
อาจจะเงยจีนะ
来你们。
เฮ้ยเอา ว้าว
大鸡巴个说一句啥？不个样个啥？
ก็สวยไหมเป็นยัง 我就买呀嘛。
啊，就这样，就就。
ต้องลุ้นต้องลุ้นต้องลุ้น ยะ มาไปไง <laughs> มองน้อยๆบ่ฮอดวานหนึ่งซ้ำ ที่ ประมาณเมตรหนึ่งก็สิคือสิบ่ฮอดเนาะทุกคนเนาะ มองของเรา มันก็เลยค่อนข้างแบบจับได้น้อย มาไปไง
มาช่วยมามา
บ่ถึก นี่ได้แล้วภาษาได้ นี่ปลาปลาเขาปลาเขา ตัวนี้ค่อนข้างแซ่บ อืม โอ้ยี่หลัง ตอนนี้คือเรากำลังหา ไปตอนทางกลับบ้านเนาะ โอเคนี่ โอเคทุกคนตอนนี้เราสิให้ทุกคนได้เบิ่งผลงานเด้อ ตอนนี้เราก็หาออกมาอยู่ ใกล้ๆบ้านเซาของเซาของเมืองเมืองแล้ว เราหาลงมาเนาะ แต่ว่าข้าวสวยเราก็กินแล้วแหละแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้นี่ นี่ตัวใหญ่ สองตัว สามตัว สี่ตัว ตัวนี้เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งเนาะ แล้วตัวนี้อีกชนิดหนึ่งมันเป็นคนละชนิด สี่ตัวแล้วเนาะ ห้าตัว ปลาซิวตัวนี้ บ่นับ มีห้าตัว หกตัวเจ็ดตัว แปดตัวเก้าตัว สิบ สิบเอ็ดนับทางปลาซิว นับทางปลาซิวสิมีสิบสองตัวเด้อ นี่ ผลงานมื้อนี้ ได้แต่ส่ำนี้